สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ ก็วันนี้มาดึกนิดนึงนะครับ วันสิ้นเดือนพอดีนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 30 นะครับ ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ เปอร์ บ้านบึงนะครับ ก็วันนี้มีความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องมาฝากกันเช่นเคยนะครับนี่ วันนี้ มีเหรียญหลวงพ่อโสธรสองหน้ามานะครับ เป็นปี 97 นะ เหรียญนี้เป็นปี 97 นะพิมพ์ เดี๋ยวดูก่อน สภาพก็อาจจะหย่อนนิดนึงนะครับหย่อนสวยนะครับ แต่ว่าก็เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ เป็นพระแท้ดูง่ายแล้วกันนะครับ อาจจะหย่อนนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ดูง่ายดีนะครับเหรียญนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่ ก็ปี 97 นะครับ ของหลวงพ่อโสธรสองหน้านะครับ ก็เป็น รุ่นแรกนะครับ เป็นปี 97 นะครับสำหรับเหรียญสองหน้าแบบนี้นะครับ เป็นรุ่นแรกปี 97 นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำรุ่นหลังออกมาอีกนะปี 08 นะครับ นี่ ถ้าเป็นปี 97 แบบนี้ก็ถ้าสวยๆนะครับ ก็เล่นกันอยู่หลักหมื่นนะครับ หมื่นต้นนะครับหมื่นต้น โอเคนะครับ แล้วก็เป็นถ้าพิมพ์แพงที่สุดก็จะเป็นบล็อก พิมพ์ที่มีวงแหวนนะครับ วงแหวนตรงนี้นะครับ วงแหวนตรงหน้าอกตรงนี้นะครับ ถ้ามีวงแหวนตรงนี้นะครับ ก็ เล่นกัน ก็เกือบแสนแล้วกันนะครับ ก็หลักหมื่นกลางๆขึ้นไปนะครับ หลักหมื่นกลางๆขึ้นไปนะครับ ถ้ามีวงแหวนตรงนี้นะครับ วงแหวนตรงหน้าอกนะครับ ถ้ามีวงแหวนก็จะแพงนะครับ แต่ถ้าไม่มีวงแหวนก็จะถูกลงมาหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ เหรียญนี้ก็เป็นพิมพ์5757 นะครับ ซึ่งพิมพ์5757 จะมีอยู่3พิมพ์นะครับ5757เนี่ยจะมี3พิมพ์นะครับ จะเป็นพิมพ์วงแหวนนะครับ จะเป็นพิมพ์วงแหวน แล้วก็มีเส้นรัศมีนะครับ แล้วก็วงแหวนไม่มีเส้นรัศมีนะครับ รอบๆนี้ไม่มีเส้นรัศมี แล้วก็พิมพ์ที่3คือไม่มีวงแหวนนะครับ ไม่มีวงแหวนนะครับ เหรียญนี้ไม่มีวงแหวนนะครับ พิมพ์นี้จะไม่มีวงแหวนนะครับ ถ้ามีวงแหวนจะมีตรงไหล่เนี่ยจะมีขีดนะครับ ตรงไหล่จะมีขีดออกมานะครับ ถ้ามีวงแหวนนะครับ แต่ถ้าไม่มีวงแหวนก็จะไม่มีขีดออกมานะครับ พิมพ์5757นะ สำหรับพิมพ์5757นะครับ ในส่วน หลวงพ่อโสธรสองหน้าก็จะมีหลายพิมพ์นะครับ มีหลายพิมพ์นะครับ แยกมา น่าจะ 4-5 บล็อกนะครับ 4-5 บล็อกนะครับ ส่วนมากเขาจะนับตรงพระศกตรงนี้นะครับ พระศกตรงนี้นะครับ นี่นับตรงนี้นะครับ นับแถวบนแล้วก็นับแถวล่างนะครับ นับแถวบนแถวล่างนะครับ นี่เหมือนกันนะครับ นับแถวบนแถวล่างนะครับ นี่ หลักการดูเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ เป็นพระปั๊มนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นพระปั๊มดูความคมชัดนะครับดูความคมชัดนะครับของเม็ดพระศกแล้วก็ดูใบหน้านะครับของหลวงพ่อนะให้ดีนะครับ ว่า ถูกต้องตามพิมพ์หรือเปล่านะครับใบหน้านะครับของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ดูความคมทั่วไปนะครับถึงเป็นภาพปั๊มนะครับนี่ ดูความคม ดูตัวตัดนะครับแล้วก็นี่อย่างที่บอกนะครับ ดูความคมดูตัวตัดนะครับ นี่ เหรียญนี้ก็อาจจะสึกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาส่องกันนะครับใช้เวลาไม่ค่อย จะใช้เวลาไม่เยอะนะครับเพราะว่ากล้องผมมันจะตัดนะครับถ้าส่องนานๆจะตัด ไม่รู้จะชัดหรือเปล่านะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่แบบนี้ เหรียญนี้ก็ผ่านการใช้งานมานะครับเยอะพอสมควรนะครับ เยอะพอสมควร โฟกัสไหม ไม่โฟกัสนะครับ โอเคนะครับ นี่อันดับแรกนะครับดู ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ ต้องตรงตามพิมพ์นะครับ แล้วก็ดูความคมชัดนะครับดูความคมชัดต่างๆนะครับเป็นภาพปั๊มนะครับ นี่ตามร่องตามนี้ต้องมีความคมชัดนะครับตามฐานนะครับ ต้องมีความคมชัดนะครับตามฐานนะมีความคมชัดตามแขนขาของหลวงพ่อนะครับกำไลต่างๆตามมือนะครับ ตามซอกแขนซอกขาต่างๆก็ต้องมีความคมชัดนะครับนี่ พื้นเหรียญนี่จะเรียบตึงนะครับพื้นเหรียญเรียบตึงเลยนะครับเรียบตึง เรียบตึงเลยนะครับ นี่ส่วนพิมพ์จะดูตรงนี้นะครับนับตรงนี้นะครับ อย่างฝั่งนี้ก็จะนับนี่ด้านบน1 2 3 4 5เม็ดพระศก5นะครับด้านบนด้านล่าง1 2 3 4 5 6 7เขาก็จะเรียก57นะครับ57นะครับ57แล้วเราดูอีกฝั่งนะครับดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะนับเหมือนกันนะครับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7ก็ เหมือนกันนะครับก็57นะครับด้าน ฝั่งนี้57ฝั่งนี้ก็57นะครับก็เรียก5757นะครับ ซึ่งพิมพ์5757นะครับก็จะมีอยู่3พิมพ์นะครับจะมีบล็อกวงแหวนนะครับ วงแหวนตรงหน้าอกนะครับ รัศมีนะครับด้านข้างจะเป็นรัศมีนะครับ แล้วก็ บล็อกวงแหวนนะครับแต่ตรงพื้นเหรียญจะไม่มีเส้นรัศมีแผ่กระจายนะครับ แล้วก็บล็อกที่3คือบล็อกนี้นะครับคือไม่มีวงแหวนเลยนะครับ จะไม่มีวงแหวนนะครับนี่ พิมพ์นี้จะไม่มีวงแหวนนะครับ นี่เป็นพิมพ์57 57นะครับไม่มีวงแหวนนะครับถ้ามีวงแหวนก็จะแพงนะครับแพงเลยนะครับ นี่ ดูลักษณะตามพื้นเหรียญต้องเรียบตึงนะครับเรียบตึงนะครับ เรียบตึงเหรียญนี้ก็หย่อนสวยนิดนึงนะครับหย่อนสวยนิดนึงแต่ว่าก็แท้ดูง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าแท้ดูตรงไหนนะครับดูง่ายๆเลยนะครับ นี่ดูตามขอบ ดูตามฐานดูให้คมๆเข้าไว้นะครับนี่ดูร่องรอยการปั๊ม ต้องคมนะครับคมฐานพระอาทิตย์ตัวเนี้ยคมเป็นเม็ด ตรงแขนตรงมือนะครับต้องคมเรียบตึงนะครับผืนเรียบตึงเลยนะครับ ผิวเรียบตึงนะครับ เหมือนกันนะครับอันนี้นะครับฝั่งนี้ เป็นพระที่ปั๊มนะครับเป็นพระปั๊มต้องเรียบตึงแบบนี้นะครับ เรียบตึงคมชัดแบบนี้นะครับนี่พื้นเหรียญเรียบตึงเลยนะครับ ก็ผ่านการใช้มานะครับเหรียญนี้นะครับก็ช้ำนิดนึงนะครับด้านหน้าก็สึกๆไปแล้วนะครับนี่ แต่ภาพโดยรวมดูง่ายนะครับเหรียญนี้ นี่ จุดตายมาดูตรงด้านข้างตัวตัดนะครับดูตัวตัดนะครับ เหรียญจะมีขนาดค่อนข้างหนานิดนึงนะครับหนาแล้วก็ตัวตัด นี่จะเป็นแบบนี้นะครับตัวตัดจะมีเส้นเป็นเส้นแบบนี้นะครับตัดขาด เดี๋ยวไม่ค่อยชัดนะครับนี่จะตัดขาดเลยนะครับมีเส้นรอยตัดนะครับ เห็นไหมครับมีเส้นจำไว้เลยนะครับ ดูแล้วก็ จำไว้นะครับนี่ ตัวตัดนะครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ด้านล่างนะครับด้านล่างใต้ฐานเหมือนกันนะครับ ส่วนมากนะครับสองฝั่งนี้จะเว้านะครับสองฝั่งนี้จะเว้าแบบนี้ จะเว้าลงไปแบบนี้แล้วก็ตรงกลางจะมีรอยตัดแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เปอร์เซ็นต์แท้ 80% แล้วนะครับ เว้าลงไปนะครับเว้าลงไปแล้วก็ตัวตัด ด้านกลางนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่ ชัดไหมครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่ ฝั่งนี้นะครับเหมือนกันนะครับตัวตัดนะครับ นี่ ตัดจะเป็นเส้นนะครับตัด ยาวนะครับเรียบร้อยนะครับตัดเรียบร้อยด้วยนะครับ บางเหรียญนะครับบางเหรียญจะมีร่องรอยการตะไบนะครับตะไบขอบแถวนี้ ตะไบขอบ มีร่องรอยการตะไบนะครับบางเหรียญนะครับคือเก็บรายละเอียดนะครับ นี่แบบนี้นะครับจะมีคล้ายๆตะไบนะครับเนี่ย แล้วก็ตรงนี้นะครับส่วนมากเขาจะตะไบ ตรงโค้งๆตรงนี้นะครับจะเป็นรอยคล้ายๆรอยตะไบนะครับตรงนี้แต่ตอนนี้ คือเก็บรายละเอียดนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ นี่ เขาจะเก็บรายละเอียดนะครับ เป็นรอยตะไบเก็บรายละเอียดนะครับเห็นไหมครับ นี่ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับก็จำให้ได้นะครับเนี่ยดูไม่ยากนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ตัวตัด หล่น นี่ เป็นแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็แท้เลยนะครับตัดเรียบร้อยนะครับแบบนี้แท้เลยนะครับ นี่แล้วก็จดจำใบหน้านะครับให้ได้นะครับ จดจำลักษณะใบหน้าของหลวงพ่อให้ได้นะครับนี่ ใบหน้าก็จะมีหลายหลายใบหน้านะครับเพราะว่าเม็ดพระศกจะไม่เหมือนกันนะครับมี57 55 5 57 57 57 67 57 56อะไรมีหลายบล็อกนะครับมีหลายบล็อกนะครับเม็ดพระศกตรงนี้นะครับ ก็ไปนับกันเอาเองนะครับมีหลายบล็อกนะครับประมาณ 4-5 พิมพ์ 4-5 บล็อกนะครับเม็ดพระศกตรงเนี้ยที่พอคร่าวๆนะครับที่ เคยเห็นมานะครับนี่ โอเคนะครับ นี่ อาจจะผ่านสมรภูมิมา หนักหน่อยนะครับเหรียญนี้นะครับแต่ด้านข้างก็ยังเห็น ชัดเจนนะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็ครอบเอารูปไว้นะครับ โอเคนะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับเหรียญ หลวงพ่อโสธรปี97แบบนี้นะครับ ก็สวยๆก็หลักหมื่นอยู่แล้วนะครับหลักหมื่นขึ้นไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับยังไงชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกดติดตามกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ